มาแล้วนะคะกับ Honda Civic FB คันนี้เลยค่ะ ได้เป็นรถนะคะ สีดำดุไม่พอที่สำคัญรถปี 2015 ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน มาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์ปีกนกทรงสปอร์ตใครที่กำลังมองหาอยู่ห้ามพลาดคลิปนี้กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC นะคะ ช่อง YouTube ของส้มโอทุกท่านเลย เข้ามาแล้วนะคะกับตัวรถนะคะ สุดเท่นะคะกับตัวแบรนด์ Honda รถสีดำสวยๆ เป็นรถเก๋งซีดาน รถไซส์ L รุ่นยอดนิยม ใครที่กำลังมองหาอยู่หรือสนใจนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ราคาดีสุดๆ กรณีจัดไฟแนนซ์จัดเต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย ใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อส้มโอเบอร์ปักหมุดด้านล่างได้เลยเบอร์ 080 3742261 เบอร์อยู่ในคลิปนี้ด้านล่าง อยากเข้ามาดูรถจริงที่ธอร์ออโต้นะคะ ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์เลย เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ สามารถแอดไลน์จากเบอร์โทร หรือว่าขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ แอดไลน์ได้เลยเดี๋ยวส้มโอส่งตัวข้อมูลให้ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปการรีวิวของตัวรถก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปอัปเดตของส้มโอกันด้วยนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถเข้ามาสดๆร้อนๆเลยกับเจ้า Honda Civic FB นะคะ เป็นตัว 1.8E ปี 2015 ราคาตั้งขายเพียง 445,000 บาทเท่านั้นค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ รถปี 2015 ราคา 445,000 บาท ได้เป็นตัวรถนะคะ ปีใหม่นะคะ ก็ถือว่าใหม่กว่ารุ่น FB นะคะ ในท้องตลาดและราคาถูกมากๆเลย 445,000 บาท ราคานะคะ กรณีจัดไฟแนนซ์ราคานี้ผ่อนเริ่มต้นแค่ประมาณ 8,000 บาทเท่านั้นเอง ผ่อนได้นานสูงสุดนะคะ 7 ปี 84 งวดกันไปเลยสำหรับคันนี้นะคะ เป็นตัวรถสีดำมาพร้อมกับตัวชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ ติดในส่วนของตัวสปอยเลอร์ปีกนกด้านหลังมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล้อแม็กนะคะ เป็นแม็ก two-tone แม็กฮอนด้าแท้ด้วย ใครที่สนใจนะคะ สนใจคันนี้สามารถแอดไลน์เบอร์ปักหมุดได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวรถเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยว่า ของตัวปี 2015 นะคะ คันนี้ไมล์ประมาณ 100,000 กับอีก 20,000 เท่านั้น จะได้อะไรบ้างนะคะสำหรับตัวออปชันแรกนะคะ ของตัวไฟหน้า ลูกค้าจะได้เป็นแบบไฟโปรเจคเตอร์นะคะดวงใหญ่ๆ สว่างๆ แบบนี้เลย มีไฟเลี้ยวไฟหรี่ในชุดเดียวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ของตัวชุดโคมไฟ โคมไฟปี 2015 นะคะ ไม่มีรอยร้าวใสกิ๊บทุกจุดทุกมุม และในส่วนของตัวช่วงล่างนะคะ ลูกค้าก็จะได้เป็นตัวไฟตัดหมอกเรียบร้อยแล้ว มีไฟนะคะ Daytime LED ด้านล่างคู่กับตัวไฟตัดหมอกด้วย รายละเอียดของตัวกระจังหน้า FB นะคะ ก็เป็นตัวกระจังหน้ายอดนิยมเป็นโครเมียม 1 เส้นนะคะ ใหญ่ๆ เงาๆ มาพร้อมกับในส่วนของตัวนะคะ กระจังหน้าภายในแบบรวงผึ้งนะคะ แบรนด์ Honda เนี่ยเขาจะเน้นเอกลักษณ์ของรวงผึ้งเป็นหลักเลยนะคะ และด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัว ลายนะคะของตัวข้าวหลามตัดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเอกลักษณ์เช่นกันของตัวรุ่น FB นะคะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวรายละเอียดนะคะ ของสีบอดี้คันนี้รถสีเดิมทั้งคันนะคะ เป็นรถสีดำรับประกันตัวรถนะคะ โครงสร้างแท้เดิมค่ะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไม่มีนะคะ การกลับสีกอไม้หรือว่าในส่วนของตัวการตัดต่อปรับแต่งตัวเครื่องยนต์มาพร้อมกับในส่วนของตัวล้อนะคะ มาดูตัวล้อกันบ้าง คันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นล้อแม็ก two-tone แบรนด์ Honda นะคะ เป็นล้อแม็กแท้เดิม มาพร้อมกับในส่วนของตัวยางปี 2022 เลยให้ดูชัดๆนะคะ ยางปี 2022 ยางปีใหม่นะคะ มาพร้อมกับตัวหน้ายาง 215/55 R16 นะคะ เป็นตัวแม็กขอบ 16 นั่นเองนะคะ รายละเอียดของซุ้มล้อภายในไม่ต้องพูดถึงค่ะ สภาพสวยเดิมนะคะ ตัวโช้คภายในไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มน็อตไม่มีรอยนะคะ ในส่วนของการถอดการงัดการแงะนะคะ มาดูในส่วนของตัวนะคะ สเกิร์ตข้างกันบ้างนะคะ ไม่มีรอยนะคะ การถูกเฉี่ยวถูกชนถูกเบียดนะคะ มาดูในส่วนของตัวไฟกันบ้างนะคะ ด้านข้างนี้ก็จะเป็นตัวไฟนะคะ ของตัวไฟเลี้ยวในชุดโคมกระจกนะคะ มาพร้อมกับการติดฟิล์มติดคิ้วกันสาดให้รอบคันเป็นที่เรียบร้อย รายละเอียดอย่างตัวกระจกเองนะคะ แท้เดิม Honda นะคะ ปั๊มโลโก้ดำๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพของตัวนะคะ ของตัวกระจกนี้ก็แท้เดิมทุกบานทุกมุมนะคะ ภายในจะเป็นตัวรถโทนสีเบจนะคะ คอนโซลหน้าก็จะเป็นสีดำสลับด้วยสีเบจและในส่วนของตัวแผ่นเพจนะคะ จะอยู่ฝั่งทางด้านข้างคนขับ ตัวเลขถังนะคะ ตรงสำเนา 100%นะคะ แผ่นเพจไม่มีรอยถลอกเลย อักษรครบนะคะ รุ่นของเขานะคะ ตัว FB นะคะ ก็คือตรงนี้นั่นเองนะคะ ตัวบ่งบอกรุ่นของรถนะคะ รายละเอียดนะคะของรุ่นนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เลย ใครที่กำลังมองหา หรือใครที่สนใจนะคะ เจ้า Honda Civic FB นะคะ เป็นตัว 1.8 คันนี้บอกเลยว่าเครื่องเบนซินนะคะ เครื่องใหญ่เครื่องนะคะอึดเครื่องทนเป็นตัวเครื่อง iVTEC นะคะ ของตัว Honda สนใจนะคะ รีบโทรติดต่อเข้ามาได้เลย คันนี้นะคะรองรับน้ำมันการเติมนะคะ E20 E85 9195 นะคะ แต่ว่าในส่วนของตัวสมรรถนะเนี่ยลูกค้าสามารถนะคะ search แล้วก็เลือกการใช้งานได้นะคะ มาดูในส่วนของตัวท้ายกันบ้างนะคะ ตัวท้ายดีไซน์ของเขาเนี่ยรู้เลยว่าจะเป็นตัว FB นะคะ เป็นตัวรถนะคะ ทรงเท่นะคะ ด้านหลังมีในส่วนของตัวอักษร Civic มีอักษรนะคะ iVTEC นะคะ 1.8 เป็นตัวรุ่นเครื่องยนต์นะคะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวอักษรนะคะ ตรงนี้ถูกการติดเพิ่มมา ด้านหลังนะคะ ติดเซ็นเซอร์ถอยมาให้ถึง 2 จุดได้สเกิร์ตหลังนะคะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวนะคะ สปอยเลอร์ด้านหลังเป็นแบบปีกนกนะคะ ทรงเท่นะคะ เอาใจสายนะคะ สายซิ่งสายสปอร์ตนะคะ ขับบนท้องถนนบอกเลยว่าต้องเหลียวมองเท่านั้นนะคะ รายละเอียดรถนะคะ สภาพเดิมผ่านการเก็บงานเก็บรายละเอียดมาแล้วนะคะ ใครที่ชอบนะคะ ตัวรถสวยคัดเกรดนะคะ และย้ำเลยว่าเป็นตัวรถคัดเกรดนะคะ ให้กับท่านลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกใช้ รายละเอียดตัวสภาพตัวเบาะนะคะ ได้เป็นตัวเบาะหนังสภาพตึงๆ ไม่มีรอยฉีกขาดภายในเป็นโทนสีเบจสลับสีดำอย่างประตูแผงข้างนะคะ มีในส่วนของตัวลวดลาย Kevlar นะคะ ตรงมือจับด้านล่างนี่ก็เป็นลวดลาย Kevlar เช่นกัน บุด้วยหนังนะคะ เดียวกันกับตัวเบาะเลยสภาพรถสวยนะคะ มาดูในส่วนของตัวภายในนะคะว่าลูกค้าจะได้ในส่วนของตัวออปชันของตัวพวงมาลัยอะไรบ้างนะคะ รุ่นนี้ในส่วนของตัวหน้าจอการแสดงผลนะคะ จะอยู่ด้านหน้าฝั่งนะคะของคนขับแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวเครื่องเล่นนะคะ แบบวิทยุนะคะ ในส่วนของตัว FM นะคะ ลูกค้าสามารถเล่น CD ได้นะคะ เชื่อมในส่วนของตัวโทรศัพท์ได้นะคะ การรับสายวางสาย และในส่วนของตัวพวงมาลัยแบบ multifunction ค่ะ ได้เป็นตัวพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ แบบ Honda นะคะ สภาพเนี่ยบอกเลยว่าสวยมากนะคะ มี cruise control ให้แล้วนะคะ เมื่อพร้อมกับในส่วนของตัวแอร์แบบออโต้นะคะ ในส่วนของตัวรายละเอียดนะคะ ของตัวด้านล่างก็จะมีในส่วนของตัวช่องนะคะ แบบ power outlet 1 จุด มีในส่วนของตัว AUX นะคะ 1 จุดด้านนี้ ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ ของตัวเกียร์ก่อนเลย หัวเกียร์สภาพสวยนะคะ ไม่มีรอยถลอกเลย ลวดลายนะคะ แบบ Kevlar ที่เท่นะคะ ในส่วนของตัวมือจับนะคะ ตัวเบรกมือนะคะ ก็มีลวดลาย Kevlar ด้านนี้เช่นกัน รายละเอียดนะคะ ของตัวที่พนักแขนนะคะ จะมีในส่วนของตัว USB การเชื่อมให้ 1 จุดนะคะ แต่ตัวสภาพที่พนักแขนเนี่ย สภาพก็ยังเดิมๆ ไม่มีรอยฉีกขาด ในส่วนของตัวนะคะ อเนกประสงค์นะคะ มีให้ 1 จุดด้านนี้เลย สำหรับนะคะตัวโหมดต่างๆ ก็จะมีในส่วนของตัว Econ Mode นะคะ ด้านข้างนะคะฝั่งคนขับก็จะมีการพับกระจกแบบปรับพับไฟฟ้า ในส่วนของตัว Central Lock นะคะ รายละเอียดต่างๆนี้ด้านข้างนี่ก็มีตัวลวดลาย Kevlar ของตัวรถเช่นกันนะคะ ตัวรถเนี่ยย้ำนะคะว่าสภาพสวยเดิมนะคะ ทั้งภายนอกและภายในนะคะ ใครที่กำลังมองหาหรือใครที่สนใจคันนี้นะคะ สามารถแอดไลน์ได้เลยขอรายละเอียดท้ายรถ ขอรายละเอียดในส่วนของตัวนะคะ ห้องเครื่องหน้ารถนะคะ สามารถแจ้งได้นะคะ เดี๋ยวส้มโอส่งให้นะคะ เป็นข้อมูลส่วนตัว หรือนะคะขอการรีวิวส่วนตัวนะคะ ก็ได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวส้มโอส่งเป็นตัวข้อมูลให้นะคะสำหรับวันนี้ย้ำก่อนนะคะ กับเจ้า Honda Civic นะคะ 1.8 ตัว E ปี 2015 ได้เป็นตัวรุ่น FB โฉมยอดนิยมนะคะ ราคาตั้งขายเพียง 445,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจคันนี้ได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ ได้สปอยเลอร์ปีกนกท้าย บอกเลยว่าเท่มาก ไมล์เพียงแสนกับอีก20,000 ไมล์น้อยด้วย ราคาดีด้วย กรณีจัดไฟแนนซ์จัดเต็มฟรีดาวน์เริ่มต้นประมาณ 8,000 นิดๆเท่านั้นเองนะคะ